6 7 8 go บางคนก็เบี้ยวบางอะไรบางสังเกตแก้ปัญหาให้ได้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
วันนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ
พาเด็กมาสถานที่จริงวันนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
มาลองงานจริง ๆ ไปเลย
มาลองเลยว่าใครจะเดินได้ไม่ได้ในห้องเรียนเดินได้แต่เวลาเดินจริงเดินได้หรือเปล่า
ถูกต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ น่าจะหลับอยู่ตอนนี้เนาะ
วันนี้มีประมาณ 16 คนนะคะที่จะมาเดินแบบ
<laughs> ว้าว อืม
ต้องขอขอบคุณครูตั้มทีคอเซ็ตมากๆเลยนะคะที่จัดเวทีให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการเดินในครั้งนี้
ค่ะ ใช่ตอนนี้เราก็ประมาณ9โมงเช้าเราจะซ้อมกันก่อนเนาะ เวทียาวมาก รวมกันแล้วเนี่ยจะประมาณ1กิโลได้
ก็คิดว่าอาหารกลางวันน่าจะเป็นข้าวเหนียวให้อึดกันนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่อึดเดินไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าทุกคนใส่บูทดำหมดเลย
<laughs> ใช่ ต้อง เดินแบบสับๆ ฉับๆ เลย
วันนี้เรามาคอนเซปต์อะไรครูปลา
วันนี้จะมาในธีมแบบ black black แล้ว
แบ็คพิงใช่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
อุ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
<laughs> มาในธีมแบบว่าลุคแบบ cool เท่ sharp แล้วก็ชัดมากๆค่ะ
แต่ตอนนี้ลุคเราสด
<laughs> เออ ใช่เลยอ่ะ ยังไม่ได้แต่งหน้าขออภัย เดี๋ยวเราจะมา change ใหม่นะคะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ช่างแต่งตัวครูตุ้ยครูปลาคือใครนั่นแหละเดินมาพอดี
เอ้า มาแล้วคุณแม่ด้านหลัง
นู่นคนนี้ คุณแม่คนนู้นวันนี้ช่างใหญ่มาแต่งให้ครูปลานะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าเด็กๆจะ blocking เป็นไงบ้างไปชมกันเลย
ใช่ค่ะ โอเค โอเค
ปาเดี๋ยวเราเริ่มเลย
เดี๋ยวซ้อมแห้งก่อนแบบไม่มีดนตรีนะคะ ฟังดีๆนะ เพราะว่าเสียงเพลง
เด็กๆซ่อนไปก่อนพี่ข้าวสวยซ่อนไปก่อนห้ามเห็นเลยพี่แพรวาซ่อนไปเลยเพลงมันอาจจะแบบเพลงเปิดแล้วก็เดินมาเลยก็ได้ นะคะอ่ะ สับสับลูกสับสับ ไม่ต้องเบียดกันนะ อ่ะ มาลิอยู่ลายหน้าได้เลยนะลูก สับไปเลยเขาสวยหมอเอิร์ธสับเลยมาลิอยู่ลาย อ่ะเท้าเอว ปึ๊บ อ่ะสวิตช์ ไปเดินมาลิกับอ่ะตรงไปอ่ะโพส สลิมาไป เด็กอินเตอร์พูดไทยไม่ค่อยได้ 6 7 8 go พอเขาแยกปุ๊บหนูออกเลยนะลูก เขามีลีลา พี่เตยถูกเฟิร์นตั้งสติ ข้าวสวยต้องอยู่นี่ ว่าถูกแล้ว เอาช่องไฟเท่านี้ ไปเยี่ยมมากสวย ขยายพื้นที่นิดนึงลูก เด็กๆฟังก่อน สิ่งสำคัญที่สุดเดินเป็นเหลี่ยมห้ามเดินเป็นโค้ง2เร็ว3ต้องหยุด center ให้เป๊ะคนเก่งคือคนที่หยุดตรงฮอตสวย บางคนก็เบี้ยวบางอะไรบางสังเกตแก้ปัญหาให้ได้ถ้าหนูคมได้มันจะมีบางคู่อ่ะเหมือนกันเลยมันจะได้เปรียบเข้าใจปะใครผิดนะ โดนกินตับ โอเคนะบ๊ายบายไปแต่งหน้ารู้เรื่องเย่อะไร
เขาจะตีหนู
ซ้อมมาเมื่อกี้ก็คือว่าทุกคนก็เดินประมาณ 5 กิโลได้ ก็เด็กๆเก่งนะ เพราะว่ามันไกลมันยาวเนอะครูปาเนาะ
ยาวมากปากำลังกังวลอยู่ว่าเอารองเท้าแบบคัชชูมาแล้วเดี๋ยวต้องลองเดินซ้อมก่อนเพราะปกติคัชชูถ้าเดินเร็วมากๆอ่ะส้นมันจะหลุดไง
ใช่ ดีนี่เปลี่ยนแอบแบบไม่ใส่บูทแอบใส่รองเท้าส้นตึกนิดนึงน้องๆน่ารักมาก แล้วก็ตั้งใจเนาะซ้อม 2 รอบ
ทุกคนมีสมาธิหมดเลยนะพอถึงเวลาเพราะว่า
ครูตุ้ยโอเคนะปาว่าไง
ปาอยู่หลังเวทีเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะก็ไปคุยกับน้องอะไรเงี้ยทุกคนก็พยายามแบบ up ตัวเองแล้วก็พยายามดูพยายามแบบสมาธิโฟกัสเพื่อที่จะเดินอะไม่ได้เล่นเหมือนตอนเวลาซ้อมปกตินะ
ใช่เหมือนเอาจริงเอาจังใช่ไหมเอาจริงเอาจังอันนี้พูดจริงพูดเล่น
ต่างกันมาก พูดจริงๆ
เออจริงๆ
พูดจริงๆ
จริงๆโอเคกูเชื่อละ ทาดาครูตุ้ยเปลี่ยนชุดแล้วพร้อมเดินแล้วนะครับแต่ต้องพาเด็กๆอ่ะมาถ่าย portrait ก่อนก็คือภาพนิ่งเพื่อจะได้รู้ว่าเขาอ่ะพร้อมแค่ไหนมั่นใจตัวเองแค่ไหนวันนี้ได้เดินด้วยได้ภาพด้วยคุ้มค่ามากเลยถ้าใครอยากจะมาเสริมบุคลิกภาพสร้างความมั่นใจมาที่ SharpSharpStudio ได้เลยนะครับ ไปดี
แซ่บ
บัวดีอุ้ยเขาสวยสวยมาก
energy
เมและจือ 1 2 3เม
ปล่อยปาก ดี
เม
1 2 3เมปล่อยปากดี
เม เด็กๆเต็มที่นะคะ sharp มา sharp ต้องชัดทุกมุมต้องหยุดให้เป๊ะเข้าใจไหมมีจุดแต่ละจุดต้องเหยียบนะจ๊ะไม่ใช่คล่อมนะจ๊ะ
ค่ะ โพสเอวหักนะคะ
ครูขอให้เด็กทุกคนสนุกกับการเดินแบบในครั้งนี้แล้วก็นำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันและในอนาคตทำตามความฝันให้สำเร็จเนาะ
ใช่ attitude อยู่ที่สายตาและปากส่งเข้าไปนะคะขอให้ทุกคนเดินให้ ดีโอเค
ทำสมาธิแล้วนิ่งสปิริตนะคะครูดูพวกหนูอยู่จ้ะโชคดีจ้ะ เย้ลอกคราบแล้วนะ รีบกลับเพราะว่ามีสอนต่อที่สตูดิโอยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องจริตครูตุ้ยครูปลาด้วย แล้วก็มาดูทริคเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพในทุกรูปแบบนะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย